ก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่อยากมีข้อความฝากถึงอีพวกกระแดะแลนทั้งหลาย อีพวกที่ชอบออกมาด่าทหารว่ากินเงินภาษีประชาชน ก็ไม่รู้ว่าจะด่าอะไรนะ แต่ว่าทำไมพวกมึงไม่เคยคิดบ้างอะว่ามึงต่างหากที่เป็นภาระสังคม พวกมึงต่างหากที่ทำตัวเป็นหลืบเป็นไร กูอยากรู้จริงๆเลยว่าพวกมึงอะที่บอกว่าภาษีกูงั้นนี้นู้นเนี่ย กูอยากเห็นหน้ามึงจริงเลย กูอยากรู้จริงๆเลยว่าปีปีนึงมึงเสียภาษีเท่าไหร่มึงเสียเท่าไหร่ฮะเหี้ยแม่งพูดเขาอุตส่าห์เอาชีวิตไปเสี่ยงช่วยชีวิตพวกมึงอ่ะ มึงก็ด่าเขาไอ้สัตว์ แล้วฝากถึงอีป้าที่มันถือป้ายด้วยนะว่าเลยชุดที่คุณถือเลยเนี่ยปืนที่คุณถือชุดที่คุณใส่เนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่ามึงอ่ะเสียภาษีไปเท่าไหร่ มึงเอาภาษีมาเลย มึงเอาใบมาเลย เดี๋ยวกูจ่ายให้ไอ้สัตว์ถ้ามึงจ่ายมาแล้วนะมึงพูดอย่างนี้นะ กูอยากจะบอกว่าคนอย่างมึงเนี่ยโคตรโคตรโคตรเป็นภาระสังคมเลยเหี้ยแก่แล้วไม่อยู่ส่วนแก่แล้วกูจะบอกให้นะอีพวกกระแดะทั้งหลายเนี่ยนะที่มันมาด่าทหารเนี่ยนะ กูเนี่ยพ่อกูตำรวจน้องกูเป็นอาสาทหารพรานเหี้ยมึงรู้ไหมว่าเขาเสี่ยงชีวิตกันแค่ไหนน้องกูรู้เว้ยโดนคาร์บอมเมื่อคราวที่แล้วกลับมาอยู่บ้าน ตอนเนี้ย มันมีลูกแล้ว กูจะบอกนะถ้าคราวที่แล้วมันตายอ่ะ มันจะมีโอกาสได้เห็นหน้าลูกมันไหมฮะเขาเสี่ยงชีวิตขนาดนี้แล้วมึงออกมาด่าเขาอะเอาอย่างไอ้น้องนั่นว่าไหมถึงเวลารบอ่ะมึงออกมาไหมออกมาไหมมึงออกมาถือปืนแทนไหมโอ้ยเหี้ยทำมาเป็นพูดว่ากูจ่ายภาษีอย่างนั้นอย่างนี้กูอยากจะรู้ว่าไอ้พวกที่มันจ่ายภาษีเนี่ย ถึงเวลาเนี่ย มันจะออกมารบเพื่อชาติไหมแม่วันนี้กูฝากเสียงนะกูฝากเสียงมาให้พวกมึงแล้วกูบอกเลยนะไม่ใช่ว่ากูไม่กล้าด้วยแต่กูไม่อยากมีผลกระทบกับน้องกูกับครอบครัวกูแล้วมึงอย่าคิดนะว่ากูหน้าตาไม่ดีกูบอกได้เลยนะหนังกำพร้าส้นตีนกูยังหน้าตาดีคนบางคนที่ฟังคลิปกูอยู่อีกกูจะบอกให้ ก็ไม่รู้นะก็ไม่อยากจะด่าอะไรมากไอ้พวกเนี้ยแม่งเหี้ยความคิดก็เหี้ยสันดานก็เหี้ยไอ้สัตว์ มึงคิดได้ไงวะมึงไม่คิดบ้างอ่ะ เขาอ่ะยอมรับเงินแค่ไม่กี่พันอ่ะ เพื่อที่ถือดาบถือปืนอ่ะมึงรู้ไหมปืนอ่ะหนักแค่ไหนเหี้ยมึงไม่เคยถือสิ มึงรู้ไหมชุดที่เขาใส่อ่ะร้อนจะตายมึงไม่เคยใส่อ่ะสิ ฮะมึงดูถูกเขาเนี่ยมึงมีปัญญาทำได้อย่างเขาไหม ถามเลยเถอะ แล้วแม่งทีตำรวจอ่ะ มันทำอะไรบ้างฮะ กูถามหน่อย วันวันแม่ง ทำร้ายประชาชนน่ะ มึงไม่เห็นออกมาประณามเลย ป๊อปคอร์นเงี้ย ยิงเงี้ย แล้วเหี้ยอะไรกับทหารนักหนา ทหารเขาด่าพ่อล้อแม่มึงเหรอ เขาปืนไปจ่อหัวมึงเหรอเขายิงมึงหรือเปล่า มีแต่พวกมึงอ่ะ ชู3นิ้ว เหี้ยควยมึงอ่ะเอาอะไรไปปาเขาไปด่าพ่อด่าแม่เขา เขามีลูกมีพ่อแม่เว้ยเหมือนมึงนั่นแหละ หรือว่าพ่อแม่มึงทิ้งแม่แต่เกิดฮะ มึงเลยไม่สำนึกบุญคุณอ่ะ ฮ่า ทำมาเป็นพูดภาษีประชาชนของกูอย่างนั้นอย่างนี้ กูจะคอยดูกูจะคอยดู กูอยากรู้เหมือนกันอ่ะทำไมมึงไม่คิดบ้างวะ ว่ามึงสละเงินเพียงแค่น้อยนิดของมึงเนี่ย แค่ภาษีไม่กี่บาทของมึงเนี่ย หรือบางคนเนี่ยก็เอามาอ้างแล้วว่าเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมมึงไม่สำนึกบ้างว่า นี่ขอบคุณนะที่แบบอุตส่าห์แบบ รับเงินเดือนน้อยนิดอะ เพื่อที่จะแบบดูแลพวกเราอะทั้งที่พวกเราตอบแทนอะไรให้คุณไม่ได้เลย และพวกสิ่งที่พวกคุณทำมันก็เป็นสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ นะ ทำไมมึงไม่คิดอย่างนี้บ้าง มึงคิดแค่เอาตัวเองเป็นใหญ่อะ มึง หูอีพวกมนุษย์ป้า อีพวกไร้สาระ อีภาระแผ่นดิน อีคนหนักโลก อีภาระสังคม เนี่ยและอี กูฝากด่าด้วยนะให้อีพวกที่ เสียภาษีอ่ะกูก็ไม่ว่าโอเคไหม อีพวกที่แบบว่า เสียภาษีแล้วทำมาเป็นแบบอุ้ยภาษีประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้กูอยากรู้ว่าอีพวกที่มันถือป้ายเนี่ย มึงเสียภาษีปีเท่าไหร่ กูอยากรู้เหมือนกัน เงินเดือนมึงถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีไหมกูอยากรู้ ฮะ ฮะอีพวกไม่เสียภาษีแล้วทำมาเป็นอ้างเนี่ยอีพวกมาเดินออกมาเดินต่อต้านเนี่ยอยากรู้มากเลย ฮะ มึงแก่ไปอ่ะ มึงก็ได้เงินประกันสังคมมึงเคยจ่ายเขาบ้างหรือเปล่า ฮะ กูอยากรู้เหมือนกันอ่ะ พวกมึงนะ มึงไม่เข้าใจคนอื่นไม่พอนะมึงยังเหยียดหยามคนอื่นอีกคนอื่นเขาอุตส่าห์ทำเพื่อพวกมึงอ่ะ ถ้ามึงไม่รู้จักบุญคุณนะมึงไม่อยากอยู่ประเทศไทยมึงก็ออกไปเลย ฮะ ที่ผืนเนี่ย พ่อหลวงเขาแบ่งให้มึงทำกินอ่ะพวกมึงก็เอาไปขาย ที่ประเทศไทยตอนนี้กลายเป็นของนายทุนต่างประเทศเกือบครึ่งแล้ว พวกมึงก็ไม่เคยสำนึก แล้วยังไง พวกมึงนี่มันพานหาเรื่องแบบหน้าด้านๆมาก กะโหลกมึงนี่ถลอกไปถึงสมองเนื้อสมองแล้วมั้ง แถไปได้เรื่อยๆแถไปหน้าด้านๆ ฮะ ที่พวก ที่มึงชื่นชมนักหนาคอร์รัปชันทำไมไม่แหกตาดูบ้าง มึงบอกว่าเขาเนี่ยโดนใส่ร้ายบอกว่าเขาโดนอย่างนั้นอย่างนี้ แฮถ้าจะใส่ร้ายนะ กระดาษแผ่นเดียวมึงอยู่โลกนี้ไม่ได้แล้ว แม่งสมัยทักษิณคอร์รัปชันแม่งหนีออกนอกประเทศเป็นไง เขาหาหลักฐานมาได้เป็นลังๆฮะ คนนะถ้าจะใส่ร้ายนะไม่ต้องหลักฐานเป็นลังหรอกหลักฐานแค่5หน้าก็เอาผิดมันได้แล้ว โง่ กูนะกูขอฝากไว้เลยนะ ทำอะไรเนี่ยมีสติสัมปชัญญะทำอะไรเนี่ย หัดคิดหัดไตร่ตรองเอาเองซะบ้างไม่ใช่ว่ากูชอบคนเนี้ยรักคนเนี้ยกูจะฟังแต่คนเนี้ย มึงหัดฟังเยอะๆนะ มึงหัดฟังหลายๆด้านนะ มึงกรุณาใช้สมองที่ พระเจ้าสร้างมาเนี่ย ให้มึงแบบช่วยไตร่ตรองให้มันมีสติปัญญาความคิดที่มันแบบว่าฉลาดเฉลียวบ้าง ไม่ใช่ให้เขาด่าไปวันๆแล้วกูขอบอกเลยนะ ว่าพวกกูเนี่ยไม่ได้อยากด่ามึงว่าโง่หรือควายหรอก พวกกูอ่ะก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกความหมายของคำว่ารากหญ้า แต่กูจะบอกอะไรให้ ไอ้คำที่มึงบัญญัติมารากหญ้าบ้างไผ่บ้างควายบ้าง มึงรู้ไหม ทักษิณมันเป็นคนพูดทั้งนั้นแหละ นะ เอาดูสิดูวิดีโอลิงก์มันกูเป็นไพร่เด้แล้วก็เฮกูเป็นไพร่ โง่ให้มันหลอกด่า อุ้ยดูสิ ดูอย่างแกนนำกปปสดิ กูไม่อยากเข้าข้างเลยเว้ย แต่แม่งอ่ะเขาหนีออกไหมเขาหนีออกนอกประเทศปะ เขาก็เดินกับประชาชนเขายืนหยัดต่อสู้กับประชาชน ที่ทักษิณแม่งทำอะไรฮะ ถึงเวลาแม่งหนี ไปไหนอ่ะถ้ามึงไม่ผิดอ่ะมึงหนีไปไหนอ่ะ นะอย่างมากมึงก็โดนแค่ควบคุมตัวมึงจะหนีไปไหน ใครเขาจะมึงติดคุกถ้ามึงไม่ผิด เงินมึงมีตั้งเยอะมึงหวานมึงไถไปตั้งเยอะ นะ มึงถ้ามึงไม่แน่จริงเนี่ยมึงอย่ามานำมวลชนออกมาแบบ ให้คนอื่นเขามาตายแทนมึงดูอย่างปี 2010 ดิ ทั้งทหารทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองตายกันหมด มึงคิดว่าใครได้อะไรจากเหตุการณ์นี้เหรอ แล้วพวกมึงสำนึกไว้เลยนะ พวกมึงตายเนี่ย มึงได้ค่าชดเชยเนี่ยจากรัฐบาลอีปูเนี่ย พวกมึงตายเนี่ย ได้เงินชดเชยกว่าอาสาสมัครทหารพรานที่เขาตายอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาดูแลความสงบสุขของพวกมึงเนี่ย ทหารพรานเขาตายก็ได้แค่2 ล้านพวกมึงตายได้ 7.5 ล้านพวกมึงทำอะไร พวกมึงทำอะไร ดีแต่สร้างความแตกแยก ดีจะทำให้ชาวต่างชาติเขาเห็นว่าประเทศไทยมันแย่ มึงเก่งจริงมึงลงไปสิภาคใต้อ่ะ แล้วมึงอย่าว่านะทหารอ่ะ เขาผลัดเวียนกันลงไปนะเว้ย น้องกูก็อยู่ค่ายลำปางเว้ย ไม่ได้แบบว่า ลงไปจังหวัด3จังหวัดชายแดนแล้วประจำที่นั่น ทุกๆคนอ่ะเขาไปเสี่ยงอันตรายหมดแหละ หรือไม่ว่าจะเป็นแบบทหารที่เขาอยู่ชายแดนที่เขารักษาป่า มึงจะรู้ไหมว่าเขาแบบเดินเข้าป่าไปมึงจะโดนงูกัดตายอ่ะอาจจะโดนกระทิงโดนควายที่ไหนก็ได้ นะเพราะอะไรเพราะเขาต้องการรักษาราชอาณาจักรมึงไปด่าเขาทำไม ฮะ มึงมีสมองคิดบ้างไหม มึงรู้ไหมเขาลาดตระเวนแต่ละทีเขาต้องเสี่ยงกับพวกค้ายาต้องเสี่ยงกับสัตว์ป่า ต้องเสี่ยงกับลูกระเบิดลูกปืนฮะใครอยากทำวะ มึงอยากทำเหรอ กูอยากรู้เหมือนกันอะ ถ้าไม่มีคนกลุ่มเนี้ย ถ้าไม่มีคนที่มีใจอาสาจริงๆ เขาจะทำให้มึงไหม ถ้าเกิดวันเนี้ย ประเทศไทยต้องรบจริงๆอะ คนอย่างพวกมึงอะ มันจะอยู่ตรงไหนวะ ไอ้คนมีตังก็คงบินออกนอกประเทศอะ คนอย่างพวกมึงอะ ทำอะไร คงไม่มีทางอะ คงไม่มีทางที่แบบว่าอาสาไปแนวหน้าไม่มีทางแน่ บอกได้เลยกูคนนึงอะที่จะเป็นอาสาไปแนวหน้าถึงแม้ว่ากูจะเป็นผู้หญิง กูจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำราชอาณาจักรของกูเว้ย ที่นี่เป็นถิ่นของคนไทยทุกคน พวกมึงก็คนไทยแล้วถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ใช่คนไทยนะมึงย้ายไปอยู่ดูไบพ่อมึงไป ฮะ มึงนี่นะ ถ้าไม่มีสติเนี่ยอย่าได้เสอะออกมาทำอะไรที่มันไร้สาระแบบนี้ ถ้าแก่แล้วก็นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านนั่งเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ย ก็ตั้งใจเรียนหนังสือดีกว่าไหม มาทำให้ประเทศชาติมันเจริญขึ้นดีกว่าไหม เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย หัดสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาให้มันเป็นคนดีบ้าง แล้วถ้า เป็น ทุกอาชีพอะอย่างที่ในหลวงบอก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แค่นี้ ทำได้ปะ แล้วกูอยากรู้จริงเลยพวกที่มันล้มเจ้าเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมากนักหรอ กับสถาบันอะมันมีปัญหาอะไรมากนักหรอ ฮะ ประเทศไทยก็ปกครองแบบนี้มานานแล้ว มันวุ่นวายก็วุ่นวายเพราะพวกล้มเจ้านี่แหละ มึงจะไปเอาวิถีแบบว่า ยุโรปหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยอเมริกาหรือว่าอะไรก็ตาม มาล้มระบอบเจ้ากูก็ไม่เห็นอังกฤษเขาก็จะล้มระบอบเจ้าเลย นะ พระราชินีอลิซาเบธเขาก็ยังอยู่ เจ้าฟ้าชายชาลส์เจ้าชายแฮร์รี่ เจ้าชายวิลเลียมเขาก็ยังอยู่ดีมีสุข นะ ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีสเปนเขาก็ยังมี ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาล้มเจ้าอย่าอ้างตัวอย่างกับจีนตัวอย่างจีนกับไทยต่างกันมาก อย่ามาอ้าง มันไม่ใช่เรื่อง แต่ละประเทศปัญหาแต่ละประเทศมันดูตามบริบทของมันเว้ย มึงอย่าเอานั่นมาอ้างเอานี่มาอ้าง ดูจากสิ่งที่เรามีอย่าไปดูที่สิ่งที่คนอื่นมี สมองมึงแค่นี้คิดได้ไหม ถ้ามันมีสมองเหลือเยอะมากนี่นะ กรุณานะ กรุณาคิดว่ามึงจะทำยังไงดีให้ประเทศนี้ดีขึ้นหรือถ้ามันกว้างไปนะมึงกรุณาคิดว่าจะทำยังไงดีให้อาณาบริเวณรอบบ้านหรือเพื่อนบ้านของมึงเนี่ย มีชีวิตที่ดีมากขึ้น ในหมู่บ้านของมึงเนี่ยเห็นอะไรดีๆมากขึ้นช่วยกรุณานะ ช่วยกรุณาทำเพื่อคนอื่นบ้างช่วยกรุณานะ อุบปากเน่าๆของมึงและใช้สมองคิดให้มันเยอะๆนี่แหละที่กูอยากจะฝาก ช่วยเก็บไปคิดด้วยนะ ถ้าไม่คิดถ้าไม่อยากจะคิดมึงก็ไม่ต้องคิดจะทำอะไรเลย เข้าใจไหม แค่นี้นะ